อยู่เถียงหลังนี้บรรยากาศดีดี ลมเย็นๆ บรรยากาศเถียงนากลางทุ่ง สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนเที่ยงนะจ๊ะ เที่ยงก็ยังบ่ทันได้เที่ยงดอกพี่น้อง ฮะก็ 11 โมง กำลังเตรียมอาหารการกินกับทีมงานเลี้ยงวัว
ปิ้งหมู
พรชัยน่ะเอิ้นว่ามากินข้าวพี้เด้อก็ยังเมือ มื้อนี้ได้หยังกินยายมา กับข้าวแต่ละมื้อก็แล้วแต่พี่น้อง บางมื้อก็พากันขึ้นไปกินอยู่พุ้น มีแต่ยายบุญ บางมื้อก็ลงมากินอยู่พี้ แล้วแต่
เนาะ มันไก่ที่มิมอยู่
ยายลีไปไสมื้อนี้คือบ่เห็นลงมาเลี้ยงงัว เห็นแต่พ่อใหญ่ไข่
เปลี่ยนกันกับผัว
ตอนแรกนี่จะลงมา
นี่แหละอาหารเที่ยงของเรา ตำบักหุ่งปิ้งหมูพี่น้อง เนาะ กินง่ายๆ เบิดหั่นกับแกงหน่อไม้
ยังบ่ได้แกงหลายมื้อ
บักหุ่งตำหน่วยเดียวก็พอแล้ว
เนาะ ยังบ่ได้แกงหลายมื้อ หน่อไม้หลายมื้อเนาะ
เมื่อวานก็กินอยู่เที่ยงอรุณ
แกงหน่อไม้บงบ่ได้ไม้ไร่
แม่หน่อไม้สองข้อยังออกมาจากบ้านเมื่อบ่
นี่ปิ้งหมูท่านผู้ชม นี่ อย่าเอาใหม่ๆหลาย เอาพอดีพอดีแซ่บๆ
นี่มันใหม่
ปิ้งแบบเลือดย่อย
น้ำย่อยบ่
ไหม้หลายก็บ่อันนั้นเนี่ย มันพอได้แล้ว ส่ำนี้ ส่ำนี้เอาออกโลด มันสุกแล้วนี่ นี่ สุกหลายไหม้หลายมันบ่แซ่บ มาอยู่กลางท่งเพราะว่าลมมันเย็นเนาะ เพราะมันอยู่กลางท่งมันบ่มีฝามีหยังอะ ลมมาจากท่งเนาะ กินข้าวแล้วแล้วก็นอนพักผ่อน เมนูอาหารเที่ยง อันนี้จะเป็นเครื่องตำของเรานะจ๊ะ กินกับปิ้งหมูพี่น้อง ตำบักหุ่ง เม็ดมะกะถิน ย่างหมูใกล้สิสุกแล้วเนาะ ใส่พริกลงไป ตามด้วยกระเทียม แล้วก็โขลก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  พริกก็แหลกแน่บ่แหลกแน่พี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไป ตามด้วยมะนาว ตามด้วยมะเขือ ใส่ปลาร้าลงไปแบบตวงๆ ท่านผู้ชม หมดกระปุกเลย แล้วก็ตามด้วยผงมหัศจรรย์ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพะนะ แถมอีก แล้วเราก็ยวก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  ให้เครื่องมันเข้ากัน ใส่เส้นลงไปเลยจ้า นี่ สวดโคกเลย เส้นมะละกอของเราจากสวนยายรวย แล้วก็ยวกยวกให้เข้ากัน ตำบักหุ่งมันต้องโคกใหญ่พี่น้อง โคกน้อยแล้วมันแบบตำแฮงบ่ได้เนาะ นี่ตำบักหุ่งดูยั่วๆ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่แหละตำบักหุ่งยั่วๆ พี่น้อง เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ ตำบักหุ่งปิ้งหมู นี่เนาะ แซ่บๆ ว้าว ท่านผู้ชม เรียบร้อย หอมปลาแดก เบิ่งแน่พี่น้อง นี่เนาะ
ขูดเนาะ
บ่าวหมีก็จะโรยท็อปปิ้งด้วยเม็ดกระถินเพิ่ม โรยลงไป นี่แน่ ยั่วๆ ท่านผู้ชม
บ่ช่วยเบิด
ตำบักหุ่ง
ช่วยละเมย
ปิ้งหมู
ช่วยหมูเหรอ
ยังปิ้งบ่แล้วอยู่ หมูก็ย่างเป็นกิโล ตอนแรกว่าสิมีคนมากินนำ เอิ้นพรไซ พรไซก็ขึ้น
เขาบ่เคย แม่เขานำบ่ได้ให้ขึ้นเลย แม่เขาให้ <coughs> ถือเขาลงมากินอยู่พี่ ลงมือไว้ให้
เอามา เอามา ไผมีหยังก็เอามากิน ปิ้งหมู
ปลาช่องโตกับหัวหาย
ตำบักหุ่ง มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน ข้าวอยู่ที่น้ำบักกะทินก็แก่เบิด
อันนี้งานอะไร
โอ้ย อันข้าวมาแล้วก็นึ่งข้าวฮ้อนๆ กลายเป็นข้าวเย็นลมพัดจนข้าวแห้งเบิดแล้ว ยังบ่ทันได้สุกเบิดเด้ หมูยังย่างอยู่ เหลือสองตอนกระดูกข้าง
มาเลยพี่น้อง
สบายดี
สบายดีรอบเนาะ
คันยายลีมาเลี้ยงงัว แต่เก่ายายลีมากินนำ
มา
อันนี้อันผัวเพิ่นมาเลี้ยง ผัวเพิ่นเมือ
มาบ่อยู่เพิ่นกับเมือเพิ่นกับมาหมดยังแต่ช่องละ
ตำบักหุ่งก็บ่มีน้ำตาล ปกติสิกินรสชาติเปรี้ยวหวาน
หานอนบัดขึ้นแล้วมันมี
กินแล้วจังนอนยายรวย บัดนี้บ่ครึ้มบ่แดด มื้อเช้ามันคือแดดแต่เช้า หมูเอาใส่ลงมาเพื่อ บักหลาย จะได้เอาขึ้นไปกินอีก ซอยบ่ได้เบิดเด้อ
ปิ้งแห้งๆ มันจะแซ่บเนาะ มันแซ่บเลยปิ้งแห้ง
เข้ากันอยู่ กินกับตำบักหุ่ง ลมเย็นๆ กินตึบบ่ซอยยังแซ่บ
แม่น มันมีแหนพวกปะ แหนพวกมันแซ่บ แหนพวกกระดูกมัน
ช่วงพักเที่ยง มันก็มาไวประมาณ 10 โมง
เขาพาปลุก
เขาพาปลุก
ว่าให้ 11 โมง เฮาก็ 10 โมงอะขึ้นละ
งัวมันนอน มันบ่กินหยัง
งัวก็บ่กินให้เนาะ พักนอนเกาะกันนี่เพิ่นมันผูกก็ มันแดด
มันบ่เห็นแดดเทิงแล้ว ก็อยู่ว่าหัวหลาย มันบ่เห็นแดดเทิงเลยนอน เนี่ยอากาศเห็น
ผูกไว้อยู่พุ่นละ อยู่ป่าพี่น้อง กินข้าวแล้วก็พักผ่อน ไปเลี้ยงอยู่ที่พุ่นประมาณบ่าย 2
เนี่ยมันแดดมันก็สินั่นนี่เนาะ กินน้ำท่วมหญ้าเนาะ
มันก็เล่นดูมันไปก่อนดูเล่นไป งานดอกคือกับแบบหยัง อยากวางชดนะคุณพินเนาะ
หมูอยู่บ้านบ่าวหมีกิโล 130 บาท แต่กี้โล 50 150
เอาบ่วงมาเลยจ้ะ มาสด
ของกินก็ไม่ทำเนี่ย
เปิดหน้ากระถิ่น
แต่ว่าแถวเขตเฮานี่เขาแหละเบิดแล้วว่าดำนา ยายนี่เด้ ยายเสิร์ชนะ
ยัง
เราดำตรงนี้หรือดำตรงนั้น มันมีน้ำอยู่บ่
จักบ่มี ก็แบบว่าทั้งแคมหนองพุ่นเลย ทั้งแต่ข้างทั้งหนองพุ่น แล้วนี่ก็แถวข้างๆ มันต่ำสุดแล้ว
แสดงว่าแถวเฮานี่มีแต่ยายเสิร์ชเดียวบ้านแล้ว
กับอ้ายเราเลย
ยังบ่
ห้องก็ฝากเพียงลงมาหน่อยหนึ่ง
คนดำจะคน
ดำผู้เดียว ซ้ำดำผู้เดียว แล้วเจ้าก็เมียเด็ก เมีย
แสดงว่าแถวละแวกนี่นะยังอยู่สองเจ้า ดำนา แต่ว่าแถวเขตอื่นเขาเจ้ายังดำอยู่เด้
ลูกยังปลาบ่
เข้าอัน ลูกสาวเราก็ไปโรงเรียน
ผู้ดำก็ดำ ผู้แล้วก็แล้ว เขาเจ้าผู้อันบ้านเคิ่งเนี่ยมี ไปเขตอื่นให้เขาเจ้ายังหังกระดำ
ชานโมงขึ้นยังดำเนาะ สองทาง ตามสายทางขึ้นหาบ้าน
เพิ่นเราเพิ่นไปเอายามานะบ่ แค่นั้นพอกับคนแล้วเนาะ ยังดำ
แล้วแต่ผู้แล้ว
มองทุ่งแล้วก็แล้ว ทุ่งบ่ทันแล้วก็มี
ที่แล้วก่อนหมู่ก่อนบ้านก่อนเมืองก็สิมีแต่ทุ่งนาบ่มีล่ะ
ทุ่ง
มันจะรุนเราไปเลี้ยงจังเลย
เลี้ยงนำกันในหอน้ำมือ
ประมาณ เราเมื่อ เดี๋ยวมาตำหู
มันจำหก
มันจะเปลี่ยน
จำหกอันแค่สมอนเลย
ตำหงทำไปลงมาเลี้ยงต่ออีกบ่
เขาเลี้ยงบ่อยแถวเทียง
บ่อยแถวเที่ยง ตำบักหุ่งบ่มีข้าวปุ้น มันต้องมีข้าวปุ้นด้วย
เขาพี่
ก็บ่ทันได้กินข้าวเช้า
นะ
ลูกกินเบิดตำบักหุ่ง
ผมจะให้ซีมอนตอนเลยเอา ก็คือทุกคนที่อยู่แหละ ขึ้นมาเถียงนี่แหละ ตอนแรก มันยังขึ้นมาฮอดที่ลงมือ ถามมันแหละว่าคนที่เราบอกกัน
ที่รอคือเอิดปีนี้มันแห้งแล้ง ตายเบิด
มันอยู่แถวป่าหก แบบมันบ่ฮ้อนบ่ร้อนปานใดเนาะ แถวดงหลายเลย เขามาเอามาขายแถวทางอะ ป๊าดโธ่ สองช่อง กูขายกิโลนะ
ใส่ถุงเนาะ ใส่ถุงแยง
ใส่กระสอบไปสอบไป
อ่านบ่
พี่น้องจ๋า มาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
แซ่บอยู่ เอาคุยกิน นี่ตัวแซ่บนั่น ตัวซอยนั่นบ่แซ่บเลย ตัวเป็นตอนนี่สีกสีก
เขาว่ายังมาฉีก เอ้า มันยังเจ้าคนมาซอย
แซ่บ